สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube หนองคายดินด่วนสวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเจ้า พี ซี หนึ่งร้อยยี่สิบ รุ่นหกครับ รุ่น หก อี เปลี่ยนงานครับพี่น้อง เมื่อวานนี้อยู่ ตั้งแต่เอารถลงเทรลเลอร์มาก็อยู่แต่กับไอ้ รถดำครับ งานบ่อดิน ตากดินขายเมื่อนี้ก็เปลี่ยนงานครับ เปลี่ยน งานมาเป็นขุดลอก ร่องน้ำครับ เสริมคันคู เสริมคันคู นี่ก็เป็นบริเวณนาปังของ ผมเองครับนี่ ให้เพิ่นเซา เนื้อที่รวมๆกับประมาณห้าสิบไร่ครับแปลงนี้ ให้เพิ่นเซาเฮ็ดนาปังครับ ส่วนถนนนี่ก็เป็นถนนของ ผมเองแหละครับเพราะตาตาผมที่ เราเสียไปแล้วครับ แต่เราเฮ็ดไว้ แต่สมัยตอนผม น้อยๆพุ่นครับเพิ่นพามาเฮ็ดมาท้าจับจองเอาที่ เพิ่นเป็นคนเฮ็ดไว้ แล้วบัดนี้ คนที่มาเซานาเพิ่นบ่พอใจในคันคูครับมันต่ำ มันนานได้เฮ็ดนาปังเวลาน้ำน้ำโขงลดลง พื้นที่ตรงนี้นี่น้ำท่วมประมาณสี่เดือนนะครับนี่ ช่วงหน้าน้ำหลากครับ เพราะว่ามันเป็นติดกับลำน้ำสวยครับน้ำโขงจะขึ้นมา ท่วมอยู่บริเวณนี้ประมาณสี่เดือนครับ พอน้ำลดลงไปก็ จะเฮ็ดนาปังกันครับ แถวนี้น้ำท่วมอยู่ประมาณสี่เดือน หลังจากน้ำลดก็เฮ็ดนาปังครับ สภาพนาก็ยังที่เห็นนะครับ เขานี่คือบ่ต้องใส่ปุ๋ยหลายนะครับนี่นาแถวนี้ ใส่แค่นิดเดียวครับ ใส่แค่ถ้าคิดเป็นนั่นก็ถึกไร่แล้วกระสอบนี่ก็พอแล้วครับเพราะว่าท่านใส่หลายมันล่มมันฟ้าครับมันบ่ได้เข้า ครับวันนี้ก็มาเบิ่งหาปลาไหล ดึงร่องเพี่ไอ้หงดึงเอาร่องพี่แล้วก็น้ำได้นะ ขูดขูดเอาเลาะลิ้มแล้วก็ดึงดึงเอาน้ำจกร่องพี่เป็นห้องเลย ขุดร่องน้ำไปน้ำ ใจ ทั้งข้างเราไม่ต้องเอาจงเบิ่มไว้ไอ้หง อืม โอ้ยยังขูดไปรถทำความสะอาดไปรถ ลอกลอกคางเบิ่มไปน้ำแล้วก็ขูดขูดเอาร่องพี่น้ำ ไปมาก็จะได้กลายเป็นทางสาธารณะทางเส้นนี้ ผู้ใหญ่ประคองมาขออยู่ว่าไว้ ขอจากไหนทางส่วนบุคคลนี่เขาแดนเขาติดนายัยเนื้อมุนแดนเขาขุดคลองอ้อมนาซื้อปั่นทางให้คนเที่ยวซื้อ พอตู้รถ สมัยเราเป็นผู้ใหญ่บ้านแล้วจ้างรถมาขุดเราเอาดินเปื้อไว้เพื่อสิขี่รถอ้อมนาเด้ มันก็เลยเป็นทางไปเลย แต่ว่าก็อยู่ในใบเก่าแล้ววะที อืม แล้วขุดทางไว้ขี่รถอ้อมน้ำฉันค่อยสิสำบายลูกหลานค่อยสำบายประตูเราเฮ็ดไป นี่ดึงเอาห้องนี่สุมันตื้นๆเนี่ยน้ำมันไหลมา ยื้อมาเอาเลยยื้อถึงใส่เอาถึงนั่นแหละ เออ ขุดลงไปเลยเออ เอาไปเปื้อไว้เดี๋ยวมันแห้งแล้วรถไถโอ้ปลาเข็งอ่ะ ตายตายพี่น้องปลา ปลาหลายคักนี่ เดินหน้าย้ำไปอีกเดินหน้าย้ำไปอีก พาเบิ่งเอียนครับพี่น้องวันนี้ มึงว่า เจ้าถุงท้องเขามื้อนี้สิได้เอียนบ่ สิได้ปลาไหลบ่แถวบ้านห้องเอียนครับ แต่ภาษากลางเป็นห้องปลาไหลครับ โอ้ปลาดุกครับปลาดุก ปลาดุกพี่น้องปลาดุก มึงดูน่ะ รวยลายรวยลายเลย โอ้ ตาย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  เอา มีทั้งป่ามีทั้งเอียนเหรอครับมื้อนี้ เปลี่ยนหน้างานไหม เปลี่ยนงานไปเรื่อยๆครับ มื้อนี้กับ งานขุดลอกซะกัน คนเศร้านาใจปั้มครับ จ้างรถเจ้าของนาครับมาขุดให้ งานนี้นี่ ถ้าเป็นงานที่บ้านทั่วไปถ้าคิดเป็นเงิน ดูจากเนื้องานแล้วก็อยู่ประมาณ สามหมื่นพอแล้วครับ แต่ว่า ผมเลยบอกว่า เอา ในในกันนะเจ้าของคนเศร้านาก็เลยซอยกันครับ ให้เพิ่นออกครึ่งหนึ่งครับ ค่าน้ำมันค่าคนขับค่า รถ ซอยกันออกคนละครึ่ง คิดเลยคิดราคาแค่ครึ่งเดียว ปกตินี่นุ่นครับระยะทางประมาณ แปดสิบเมตรครับ เกือบร้อยเกือบร้อยเมตรพอแล้วครับ ลอกไปเรื่อยๆครับนี่ลอกไปเรื่อย ลอกเสริมคันคูตัวนั้นครับบ่ให้น้ำมัน เพิ่นอยากเฮ็ดนาให้มันเร็วขึ้นประมาณจัก เดือนหนึ่ง ถ้าน้ำทั้งนี้ลดก็คือ สูบออกได้ครับน้ำทั้งนั้นจะบ่ได้ไหลมา เพื่อจะได้เฮ็ดนาในบริเวณนี้ครับ นี่ครับพื้นที่ตรงนี้ บริเวณห้าสิบไร่ตรงนี้ จะได้เฮ็ด ปีนี้ก็ถือว่าได้เฮ็ดซ่าครับแต่ว่ากระทันอยู่หรอกครับ เพราะว่าเกี่ยวกับนะครับหลังเมษา คิดว่าทันอยู่ แต่ว่ายังไม่เห็นปลาไหลครับตอนนี้ ยังไม่เห็นปลาไหลเถอะ ตอนนี้นี่คนขับก็จะใส่โหมดแบบ โหมดแบบ ซ่าอยู่ครับนี่ฟังเสียงรอบเครื่อง เพิ่นว่าเพิ่นสิซอยประหยัดเท่าอัน ซอยเท่าแก่ประหยัดน้ำมันครับเพิ่นสิใส่โหมด ยังบ่ต้องใส่โหมดสปีดครับ เพราะว่า ลอกดินน้อง ผมบ่เร่งครับผมบอกว่า ภายในมือหนึ่งให้แล้วครับ ภายในหนึ่งวันต้องจบครับเพราะว่ามือนี่ก็สิบห้าค่ำ สิบห้าค่ำจอดครับถุงทองเขาจอดบ่รับงานครับสิบห้าค่ำนี่ ได้หลายปันใดก็บ่ไปครับ วันพระนี่ ก็แล้วแต่ความเชื่อไผมันครับแต่ว่าสำหรับผมแล้วนี่สิบห้าค่ำนี่ ถ้างานเป็นงานขุดสางานขนดินงาน ขุดงานอย่างนี้ผมบ่เอารถออกครับ จะจอดครับสิบห้าค่ำ ถ้าติดตามกัน ตอนต่อไปครับตอนพูดละครับ ไม่ช็อตเด็ดหาเอียนได้หรือ ตอนช่วงจะเลิกงานครับเดี๋ยวจะถ่ายเบิ่งอีกเทื่อนึงว่า แต่ว่า คนขับมันนี่ ถึกสั่งไว้ครับห้ามเร่งครับ เอาเนียนๆเอาแบบ ไปเรื่อยๆ แต่ว่าฟังเสียงรอบเครื่องแล้วคือสิ <laughs> ใส่โหมดแบบ ธรรมดาครับนี่ยังไม่เป็นโหมดสปีด เห็นเพิ่นบอกว่าเพิ่นจะประหยัดน้ำมันซอยเถ่าแก่งานเถ่าแก่จะจะเสียบน้ำมันซอยเถ่าแก่กันเลย บ่ต้องเร่งหลาย ค่อยไปเรื่อยๆ ครบ ครบหนึ่งอาทิตย์เลยครับนี่ นี่ก็เป็น รถมาถึงวันอังคารครับนี่ก็เป็นวันพุธแล้ว รถมาถึงบ้านวันอังคารตอน ตอนประมาณเที่ยงครับเกือบเที่ยง ถึงวันอังคาร เที่ยงของอาทิตย์ที่แล้วเมื่อนี้ก็เป็นวันพุธ เพราะว่ารถนี่เริ่ม รถมาถึงตอน เที่ยงวันอังคารก็เริ่มเฮ็ดงานตอนเช้าวันพุธครับเมื่อนี้ก็ตอนเช้าวันพุธครบรอบแล้วครับนี่ มื้อที่เจ็ดครับสำหรับเจ้าถุงทองทำงาน ก็ยังบ่มี อีหยังที่มัน ผิดปกติไปหลายครับมีแต่พวก น้ำมัน เติมน้ำมันแล้วก็ ไฮดรอลิกกับบ่ลดครับ น้ำกับบ่ลดระดับน้ำปกติถือว่าก็โอเคครับ เป็นที่น่าพอใจสำหรับการไป ได้เจ้าถุงทองมา ร่วมงานครับนี่ แต่ว่าก็ต้องเบิ่งกันยาวๆครับ แต่ว่าผมบ่ซีเรียสหรอกครับเวลารถพังรถเสียเพราะว่ารถมันทำงานก็มันเสียตรงใดก็แก้ไขก็ หาเงินได้ก็ซ่อมบำรุงมันไปเรื่อยๆครับเพื่อมันจะให้มันได้ทำงานได้ครับถ้ารถขยับได้ทำงานได้ก็คือ เงินก็เข้าครับ ถ้ารถทำงานบ่ได้รถจอดก็ มีแต่โจกออกไปก็โอ้บ่ไหวครับนี่ถือว่าโอเคอยู่ครับนี่เจ็ดมือ เติมแต่น้ำมัน จ่ายแต่ค่าลูกน้องคนขับ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ ติดตามกันเบื้องต่อไปครับว่า เราจะ สภาพเราการทำงานเราจะได้ ปานใด แต่ว่า ตาม ได้สัมผัสกะ ถ้าผมมีหยัง ผิดพลาดถ้าคนขับบ่ ขารถหลายกะ คือสิได้อยู่น้ำโดนอยู่ครับ ซอยกันทำมาหากินครับ ออกลูกออกเต้าครับ ครับผมฝากติดตามช่องหนองคายดินด่วนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปครับเดี๋ยวมีคลิปอย่างเด็ดๆก็จะ นำเสนอให้เบิ้ง นี่ก็เป็นงานขุดลอก ของเจ้าถุงทองงานแรกครับนี่ตั้งแต่ลงเทรลเลอร์ ติดตามกันต่อไปครับสวัสดีครับ